สวัสดีครับทุกท่านตัวนี้เป็นรถฉีดยานะครับปั๊มโอลิมเปียเบอร์5นะครับเซรามิกนะครับ ถังน้ำเข้านิ้วนะครับปั๊มนิ้วนะครับ เครื่องคูต้านะครับน่าจะ8แรงนะครับตากุญแจนะครับมีไดสตาร์ทนะครับ สายมาเต็มโลเลยนะครับตัวนี้เกียร์เดินได้นะครับ ที่ใส่แบตนะครับเครื่องกับตัวเดียวกันครับคู่นี้ ไดสตาร์ทนะครับสายมาเต็มโลนะครับ ครับ ยังไม่ได้เช็คพร้อมใช้นะครับ ตากุญแจทั้งคู่นะครับ ตากุญแจ นะครับ แจ๋วนะครับ ปั๊มโอลิมเปียนะครับ เกียร์เดินนะครับทางปั๊มสวยหมดนะครับ งานดิบนะครับท่านใดสนใจสอบถามได้นะครับ เครื่อง OHV นะครับปั๊มนิ้วทั้งคู่นะครับ ใช้ลูกปั๊ม 28 มิลนะครับตัวเดียวกับมารุยาม่ารหัส 5 นะครับ จะสอบถามได้นะครับ รถฉีดยานะครับขอบคุณครับ